เอาจริงตั้งแต่ติดกล้องวงจรปิดมาผมจับขโมยได้ครั้งเดียวนอกนั้นรั่วหมดเลย
Me see the some man got no love, no love, no love in them heart. Me see them got.
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไร
สภาพก็ตามคลิปเลย เจอแบบนี้ทุกวันอะไรก็ไม่รู้ ลูกค้าก็จะเป็นคนเข้ามาเล่นกับเราด้วย เราไม่ได้เป็นคนไปเขียนบทให้เขาเดินเข้ามาต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ลูกค้าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ บางทีมาปั่นผมขายของอยู่บางทีก็คิดเงินไม่ได้ ปั่นอยู่อย่างนั้นน่ะ ความสุขมันไม่ใช่แค่ผมให้ แต่เขาก็ให้ผมเหมือนกัน ไม่ได้ให้แค่ความสุขให้เงินผมด้วย อาชีพร้านชำของพ่อส่งเราเรียนจบใช้หนี้มันช่วยอะไรในชีวิตหลายๆอย่างนะก็เลยอยากทำต่อจากพ่อไปเลย พยายามหาของให้หลากหลายของถูกครบแล้วก็เป็นกันเองกับลูกค้าไม่น่าเหวี่ยงใส่ลูกค้าเงี้ยลูกค้าเขาก็จะกลับมาซื้อกับเรา ตอนนี้ก็มีบริการส่งของ100 บาทส่งฟรีทั้งซอย เพิ่มยอดขายได้ทางหนึ่งเลย ดีกว่ามานั่งรอลูกค้ามาซื้อที่ร้าน พ่อกับย่าผมเป็นคนทำก่อนดั้งเดิมเลย แล้วผมเกิดมาก็คลุกคลีอยู่กับร้านชำเลย คิดว่าเรียนจบแล้วก็อยากทำต่อจากพ่อ ตอนเรียนก็ทำร้านอยู่กับพ่อเลย พอเรียนจบปุ๊บก็ขอเขาเต็มตัวเลย เขาก็ค่อยๆปล่อย ไม่ใช่ว่าปล่อยซะทีเดียว ไม่ใช่เอาร้านไปไม่ใช่ เขาก็ยังเป็นห่วงอยู่ เพราะว่าเราติดเล่น ตอนนั้นก็ติดเกม ค่อยๆทีละนิดทีละนิดจนให้จนหมด 100% ถ้าทำแบบจริงจังเลย 4 ปีเต็มแล้ว แต่ก่อนก็ใช้เครื่องคิดเลขคิดเงิน เดี๋ยวนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นระบบ แต่ก่อนใช้เป็นตาชั่งแบบธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นดิจิตอล ทั้งการซื้อของเข้าร้านไม่ได้ซื้อแต่สิ่งที่ตัวเองใช้ สมัยพ่อก็จะซื้อแต่สิ่งที่ตัวเองใช้ เขากลัวเอามาแล้วก็ไม่มีลูกค้าซื้อ แต่สมัยผมคุยกับแฟนแล้วถ้าอยากไปต่อเงี้ย อยากอยู่รอดเราก็ต้องเอาความต้องการของลูกค้าเป็นใหญ่ ไม่ใช่เอาความต้องการของตัวเอง แถวนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้าประมาณแม่บ้านพ่อบ้าน เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ผมขายเป็นหลักก็จะเป็นพวกกับข้าวของสดของแห้งเครื่องสำอางเนี้ยก็จะลองลงมาของสดของผมจะเป็นใส่ตู้เย็นไม่ได้แช่น้ำแข็ง จะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนเองตัวอย่างประกอบเขาปลูกหน่อไม้เขาก็จะทำหน่อไม้ต้มบ้างหน่อไม้ดองเอามาใส่ถุงใส่ขวดขาย มันมีหลายอย่างนักศึกษาทำพวกเบเกอรี่เขาก็พี่หนูขอฝากขายได้ไหมแล้วก็ให้เอามาวางฝากขายได้เลย เขาก็ให้กำไรผมชิ้นละบาทมั้งผม happy แล้วแค่นั้นผมไม่ได้ลงทุน ตอนแรกผมเล่นกับแฟนแล้วเหมือนกับแฟนว่าผมก็ง้ามือแล้วก็ จะตบไงใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็นไหว้แทนตอนนั้นก็เป็นคลิปแรกเลยที่ลงประมาณ2 ล้านวิว
ผมผิดหวัง พ่อผมมักจะบอกผมเสมอว่า พ่อรู้นะว่าสังคมมันเฮงซวยต้องเป็นคนดีไว้
ตอนแรกก็ไปไม่ถูกเล่นไม่เป็นเหมือนกันไปลงคลิปแนวอื่นก็ไม่มีคนดูแฟนก็เลยบอกว่าก็ใช้ชีวิตปกติอะพอมันมีอะไรน่ารักน่ารักเข้ามาก็ค่อยดูดคลิปแล้วก็เอาไปลงแค่นั้นก็เลยเอาแต่แบบเหตุการณ์แบบพีคๆให้เพื่อนดูเลยเฮ้ยน่าลงว่าเออลงได้ลงได้บางคนเขาบอกว่าเฉยๆนะกูยังไม่รู้เลยว่ามึงคลิปอะไรจะสื่ออะไรคลิปกระดิ่งผมมาซื้อกระดิ่งมากดผมไม่ค่อยอยู่หน้าร้านผมก็จะเดินอยู่แค่หลังร้านทีนี้ลูกค้าเขาเข้ามาแล้วเขายืนรอผมก็เลยซื้อกระดิ่งมาวางไว้ก็เป็นคลิปที่กดกระดิ่งแบบว่าเป็นจังหวะชิงฉับอะลูกค้าเขาก็รู้จักกันตรงนั้น กดนี้ผมไม่มาแล้ว ใช่ ปกติผมไม่กล้าเล่นกับลูกค้าที่ไม่สนิทกลัวไปเล่นมากเกินไปแล้วเขาโกรธเขางอนเงี้ยเราไม่มีโอกาสได้ขอโทษเขาเพราะบางทีเราเล่นเกินไปพอตอนนี้คนรู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นการล้อเล่นมันไม่ใช่เอาจริงเอาจังเขาก็เล่นกับเราเราเล่นกับเขามุมมันก็จะกว้างขึ้นลุงอายุ50กว่าๆหนูใช่ใน TikTok ไหมแบบผมก็ดีใจนะมีรุ่นพ่อมาดูผมด้วยในเม้นต์ก็มีหลายคนบอกนะแบบว่าอยากให้มีร้านที่เล่นกับลูกค้าแบบนี้เยอะๆไม่อยากให้มันมีแต่ร้านที่เข้าไปแล้วพ่อค้าแม่ค้าหน้าบูดอย่างเดียวลูกค้าเลือกเข้ามาซื้อของร้านผมอะมันน่าจะมีหลายๆองค์ประกอบรวมอยู่ด้วยในนั้นแต่ถามว่า friendly เป็นหนึ่งในนั้นไหมก็น่าจะใช่การเป็นกันเองกับลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ร้านขายดีร้านขายได้เรื่องรับงานผมก็มันรับไม่ได้อะเขาให้งานผมมาลองรับงานกว่าจะได้คลิปแบบเกือบเดือนอะเพราะว่าเราต้องรอจังหวะเราไม่ได้เขียนสคริปต์อย่างที่ผมบอกอะเราต้องรอให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราเอาไปเชื่อมกับผลิตภัณฑ์ที่เขาเอามาเองติดต่อก็พอสมควรน่าจะรับประมาณงานละเดือน <laughs> ไม่พอกิน <laughs> เพราะไปเตรียมกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็เก่งเลยก็เลยไม่เตรียมดีกว่าก็ปล่อย ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องลบแนวคิดเดิมๆออกอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะต้องเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งส่วนใหญ่ยอดของผมขึ้นได้จากรุ่นพ่อเพราะว่าการจัดเรียงสินค้าในร้านให้มันทันสมัยเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเอาจริงๆแต่ก่อนผมก็เป็นคนเรียงของให้พ่อของมาถึงเนี่ย วางทั้งแพ็คอะและลูกค้าก็แกะเองแล้วก็จะเป็นรอยแกะแล้วก็ดึงของออกไปมันก็จะแหว่งก็จะเป็นแบบนั้นอะมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆเลยพ่อเขาทำร้านมีพ่อแม่ย่า3คนทำไม่ทันอยู่แล้วพอผมโตมาเงี้ยมีแฟนเข้ามาช่วยดูเขาบอกว่าน่าจะเปลี่ยนนะถ้าแบบนี้มันไม่น่าซื้อผมก็คุยกับแฟนคุยกันกับน้องว่าอยากเปิด24ชั่วโมงตอนกลางคืนเนี้ยคนบางๆเลยเราจะมีเวลาเลี้ยงของอ่ะเอาไหม แล้วก็ไม่ร้อนด้วย น้องก็บอกว่าลองดูได้พี่จริงๆเดือนนี้เป็นเดือนทดลองเดือนแรกขายได้นะแต่ถามว่าขึ้นมาเยอะไหมก็ไม่เท่าไหร่ผมไม่ได้ไปซีเรียสกับยอดขายตอนกลางคืนอยู่แล้วเน้นจัดเรียงของก็ถามน้องว่าไหวไหมน้องบอกโอเคนะพี่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยได้ทำงานเรื่อยๆไม่เร่งไม่รีบตอนนี้ก็มีบริการส่งของ100 บาทส่งฟรีทั้งซอยเพิ่มยอดขายได้ทางหนึ่งเลยดีกว่ามันนั่งรอลูกค้ามาซื้อที่ร้านถ้าสมมุติลูกค้าบ้านเขาอยู่กับที่ใช่ไหมแล้วเขาไม่อยากออกมาเขาซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าสมมุติเรา มีบริการ Delivery เนี่ยลูกค้าเขาอยู่ไกลแค่ไหนเขาก็โทรสั่งได้เราก็ไปส่งหน้าบ้าน ลูกค้าก็ไม่เหนื่อยเราก็ได้ตังค์ยอดก็เพิ่มขึ้นถ้าถามผมว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานผมว่ายังเรียกไม่ได้เต็มปากแต่ว่าถ้าประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในการมีความสุขในชีวิตประจำวันเนี้ยผมว่าผมโอเคเลยพ่อเขาก็ happy นะเห็นเราแบบอยู่รอดในยุคนี้